สวัสดีพี่น้อง บ่าวร้อยเอ็ดมื้อนี้ก็ เข้าวัดนะครับ ก็เลยมาแนะนำวัดที่ บ่ห่างไกลจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดหรอกครับ คือวัดสะพังทองนะครับ วัดสะพังทอง ตำบลสะอาดสมบูรณ์นี่ครับ วัดใกล้ๆบ้านผมนี่แหละครับ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความงามนะครับ ตรงนั้นก็คือ บ่อนเก็บอัฐิ หลวงปู่บุญแถมโสภโณครับ นี่ก็คือ พระธาตุจำลอง มาจาก จำลอง คล้ายๆของจังหวัด นครพนมนะครับ แถวๆนี้เพิ่นอาจจะ แถวตำบลสะอาดสมบูรณ์ตำบลบริเวณ จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ทุกคนอาจจะ อาจจะรู้นะจักนะครับว่าวัดสะพังทอง ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ คือความงามนะครับ นี่ก็ กุฏิหลังบักใหญ่ครับ เอิ้นว่าโบสถ์นะครับเนาะโบสถ์ สร้างมาหลายปีแล้วครับ นี่อยากให้เห็นความงามของ องค์พระธาตุพนมครับ งามนะครับเนาะ ก็อยู่บ่ไกลจากจังหวัดร้อยเอ็ดหรอกครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ด ประมาณ ห้ากิโลละพี่น้อง วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมาทำบุญนะครับมาสักการะ ยามวันเสาร์อาทิตย์หยุดงานก็มาทำบุญได้นะครับเด้อ ก็อยู่บ่ไกลจากจังหวัดร้อยเอ็ดหรอกครับ อยากให้ทุกคนเห็นความงามครับ ความงามของ ศาลาแต่ละศาลานะครับเนาะ ยามมันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็ มาเที่ยวได้เด้อครับเด้อมาทำบุญ อยากให้ทุกคนเห็นนะครับ บริเวณของวัดสะพังทองครับตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่แหละครับ ก็ห่างบ่ไกลจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดแหละครับ วัดสะพังทอง บริเวณ ในวัดล่ะครับ หลายคนอาจจะรู้จักนะครับและอีกหลายๆคนอาจจะบ่ บ่เคยมาบ่เคยเห็นนะครับเนาะ ก็อยากทุกคน มาเด้อครับเด้อมาเที่ยวมาทำบุญ ก็เลยถ่ายบริเวณวัดสะพังทองให้ทุกคนได้เห็นนะครับ งามครับพี่น้อง ว่างๆก็มาเด้อครับเด้อก็ก็บ่ไกลจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาหรอก วัดสะพังทอง บริเวณก็ ประมาณหลายไร่เติบเลยครับเนาะเป็น ยี่สิบกว่าไร่นะครับ ในบริเวณวัดครับ ตรงนั้นก็คือ หลวงพ่อสะพังทองครับอยู่ใน หลวงพ่อสะพังทอง ลูกหลานอาจจะ ในบริเวณ แถบตำบลขอนแก่นตำบลสะอาดสมบูรณ์บริเวณรอบนี้ จะรู้จักดีครับเพราะว่าหลวงพ่อสะพังทองเนี่ย เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำของตำบลสะอาดสมบูรณ์ของบริเวณ ของตำบลขอนแก่นตำบล เหนือเมืองตำบลนี่แหละครับ ถ่ายบริเวณให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่างๆก็มาเที่ยวนะครับเด้อครับก็อยู่บ่ไกล จากจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาดอก มื้อนี้บ่าวร้อยเอ็ดก็ได้มา มาวัดสะพังทองครับก็เลย มาถ่ายความงามให้ทุกคนได้เห็นนะครับเนาะ ความงามให้ทุกคนได้เห็น ในทุก หลายคนอาจจะบ่เคยมานะครับ ก็มาเที่ยวนะครับเด้อ มาเที่ยวมาทำบุญ ช่วง เข้าพรรษา ยามวันหยุดนะครับเนาะ อยากให้ทุกคนมาเห็นตรงนี้นะครับเพิ่นกำลังสร้าง กำลังสร้างพญานาค ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ วัดสะพังทอง ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตรงนี้ครับเพิ่นกำลังสร้าง พญานาคครับ นี่ครับเพิ่นกำลังสร้าง ที่ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนาะ ฟังทำบุญกระสร้างอยู่ครับเพิ่น รอบกำแพงทำบุญ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวมาทำบุญครับ ยามวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะครับเด้อวัดสะพังทอง ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ บริเวณตรงนี้เพิ่นก็ สร้างแล้วครับเนาะ ผมก็ขี่รถผ่านไปผ่านมานะครับเพิ่นก็สร้าง แต่ว่าทันได้เสร็จหรอกครับเพราะว่าเพิ่น รอบกำแพงเพิ่นก็สร้างไปอีกตรงนี้ก็ ทันได้เสร็จปานใดครับ ว่างๆก็มาเที่ยวนะครับ วันนี้บ่าวร้อยเอ็ดก็เลยมา ได้มา วัดสระพังทองก็เลยมา ถ่ายความงามให้ทุกคนได้เห็นนะครับเนาะ ว่าเพิ่น เป็นวัดที่ พอดี ผมก็เป็นลูกหลานอยู่แถวๆนี้แหละครับก็ ก็บ่ห่างจาก บ้านของผมหรอกก็เลยมาแนะนำให้ทุกคนได้ ได้เห็นนะครับเห็นความงาม บริเวณนี้ก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละครับ วัดนี้ก็คือวัดศักดิ์สิทธิ์ หลายๆคนนี่ อาจจะเห็นนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็น ก็มาเที่ยวได้ครับเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะครับพบกันคลิปต่อไปเด้อครับสวัสดีครับผม